คนในครอบครัวไม่มีใครรู้เลยสักคน
สวัสดีค่ะเช้านี้ฝนตกนะคะ วันนี้ตื่นมาฝนก็ตก ดูข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ค่ะ
เขาก็หายไปเลยเขาก็ไม่บอกอะไรอีกเลยถามเลยเขาก็ไม่พูดอีกเลย
ดูข่าวแม่ชี
หายไปเลยหายไปแล้วก็
แม่ชีห่มแดง บ้านเรานี่พัฒนาไปไกลแล้วนะคะ
เราก็
แม่ชีห่มแดงด้วย
จนเขาไปขายอ่ะ ขนาดขายพี่ยังไม่รู้เลยพี่เพิ่งรู้จากคนคนนี้เขามาบอก
เดี๋ยวไปเดินดูหนอนก่อนมีหนอนไหม
เรารู้ได้ยังไงว่าขายไปแล้ว
หนอนชอบกินกุหลาบช่วงนี้
เขามาไล่ที่เราอ่ะ
นี่คือคืนวันอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็เห็นยอดตัวเลขแล้วไม่สบายใจ คงต้องขอไลฟ์สดแทนจักรพงศ์ขอพูด แล้วก็นะครับ จะทำอะไร เพื่อที่จะช่วยในส่วนของตัวของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทั้งประเทศไทย และในฐานะที่เป็นผู้สื่อข่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราก็คือมีข่าวรันอยู่ทุกวัน แล้วตอนนี้คือไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ อยู่ที่จริงๆแล้วก็คือไว้ในห้องนอนแล้วก็คือห้องของตัวของตัวเอง คือคิดว่ามันคงไม่ต้องพูดอะไรทันที เพราะว่าตอนนี้มันคือประมาณห้า
สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศก็มืดครึ้มนะคะ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ ตอนถ่ายนี่ก็ตกปล่อยๆเหมือนกันค่ะ ฝนตก นี่ค่ะ เริ่มดอกตุ่มๆมากันเยอะแล้วนะคะ ต้นใหญ่นี่ก็ดอกตุ่มๆมาเยอะแล้วข้างล่างนี่ก็สีเหลืองสวยงามค่ะ มาการเร็ตแล้วก็เดซี่ ต้นใหญ่นี้ก็สวยวันสวยคืนนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ดอกตุมๆเห็นงดงามมากแล้วค่ะ เพื่อนๆทาง Facebook บอกว่าอยากเห็นต้นนี้จังเลยไปถึงไหนแล้วมีคนชอบด้วยนะคะ ต้นนี้ <laughs> มีคนชอบมีคนถามหา ก็งดงามค่ะ ฝนตกก็ดีอย่างนะคะ ไม่ลมไม่แรง ลมแรงแล้วโอ้โหเสียงดังพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้ยิน ต้นนี้ยอดงามๆเพียบเลยค่ะ ยอดสวยอวบอันน่ากินด้วย โอ้โห หนึ่งช่อนี่มีตั้งหลายดอกนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะมาก <coughs> ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้สีชมพูเข้มสวยหอมนะคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ ดอกใหญ่ ใหญ่มากๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่ธรรมดา ดูมือ ดอกใหญ่ ก็ช่อหนึ่งจะมีสองดอกสามดอกนะคะ หรือดอกเดียวก็มี นี่ค่ะ เป็นช่อๆแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีสี่ดอก สี่ดอกสามดอกนะคะ สี่ดอก สามดอก เป็นช่อ งดงามค่ะ สวยงาม นะคะ อาทิตย์หนึ่งคงจะบานเต็มที่แน่ๆเลยค่ะ ถ้าแดดดีๆนี่ สี่ห้าวันก็พึบพลับเหมือนกันนะคะ แดดดีชอบ ชอบแดด สีม่วง <laughs> สีม่วงมีอยู่ดอกเดียวค่ะ ดูนะคะ เนี่ยดอกสีม่วงนะคะ บลูมูนค่ะ เนี่ยมีอยู่ดอกเดียว โหแม่เจ้า ซื้อมาตั้ง ห้าพัน เยนนะคะเนี่ย ซื้อมาแพง แต่การออกดอกนี้แย่มากๆ ปีที่แล้วก็มีไม่ถึงสิบด้วยซ้ำค่ะ บลูมูนต้นนี้ ต้นนี้สีเหลือง ซื้อมาพร้อมกับสีม่วงนี่แหละค่ะ ราคา ห้าพัน เยนเหมือนกัน ต้นนี้ก็ยังดอกให้อยู่ นะคะ สีเหลืองกุหลาบเลื้อย แต่ไม่เคยแตกกิ่งใหม่เลยค่ะ ซื้อมาเนี่ยเข้าปีที่สองแล้วนะคะ ไม่เคยแตกอะไรมาให้ ต้นนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ สีชมพู ดอกดกนะคะ ซื้อมา ราคาถูกนะคะเนี่ย พันหกร้อย เยน แต่ออกดอกดีค่ะ สีก็สวย ดอกก็บานทนนะคะ เสียอย่างเดียวก้านดอกมันจะยาว ก้านดอกหมายถึงว่า ก้านที่มันก่อนจะดอกเนี่ยยาว มันจะยาว สิบ สิบห้า เซนหรือ ยี่สิบ เซนด้วยซ้ำ นี่ถือว่าสั้นนะคะ เป็นพันธุ์ที่ก้านยาว ดอกสวย แต่กิ่งดี ต้นนี้สีขาว จะมีดอกหรือเปล่าไม่รู้ ปีนี้ ปีนี้ไม่ลุ้นนะคะ ปีที่แล้วนี่สวยหอมเลยล่ะค่ะ อันนี้สีแดงก็ดกค่ะ แดงใบด่าง ดก อันนี้สีแดงธรรมดา โกเมนนะสายขอโทษค่ะ จามซะละ สีส้มนะคะ สวยหอมนะต้นนี้ อันนี้สีเหลืองค่ะ สีเหลือง ซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อมาปีที่แล้ว ซื้อมาปีที่แล้วช่วงใกล้หน้าหนาว ดูต้นใหญ่ดีกว่าค่ะ ต้นใหญ่ต้นนี้ นี่ใหญ่จริงใหญ่จัง ดกจริงดกจังด้วย เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นซุ้มแล้ว งดงามค่ะ กำลังแย้มนะคะ เนี่ย แย้มเห็นสีแล้ว เนี่ย สีแดงๆ เป็นช่อนะคะ ช่อหนึ่งมีหลายดอกนะ ห้าหกดอกหรือสิบดอกด้วยซ้ำ ช่อหนึ่งนะคะ ดก ใช้คำว่าดกเลยล่ะค่ะ ดก เนี่ยค่ะ เป็นช่อ เป็นช่อ เนี่ย ช่อหนึ่ง มีหลายดอก สวยงามค่ะ ดกจริงๆนะคะ ปีที่แล้วแต่กิ่งกระโดงมาเยอะมากเลย ขอบคุณมากๆ งดงาม นี่ อย่างนี้ค่อยน่าเลี้ยงหน่อยค่ะ ซื้อมาปีสองพันสิบแปด ใช่ไหม ใช่ค่ะ สิบแปด สีส้มค่ะ บานแล้ว กำลังสวยนะคะ สีส้มก็ สีส้ม ข้างหลังสีส้มนี่จะเป็นกุหลาบเลื้อยสีชมพูอ่อนๆนะคะ ยังไม่เคยเห็นดอกตัวจริง เพราะว่าซื้อมาใหม่ เนี่ยค่ะ ไอ้ต้นนี้นะคะ ดอกตัวจริงยังไม่เคยนะคะ ซื้อมาใหม่ สีแดง สีม่วงจะตามรูปไหม ถ้าตามรูปอาจจะสวย อันนี้เขาบอกว่าดำทอง สีดำทอง ชื่อเขานะคะ สีดำทอง คุโรย คุโรย สีดำทอง ซื้อมาเมื่อยังไม่ถึงเดือนหรือเปล่า ตอนนั้นที่ซื้อมาสีต้นนะคะ ต้นนี้ชอบสีนะคะ ซื้อมาสองต้นด้วย อยู่ในบ้านมีสองต้น ต้นนี้ชอบสี สีสวยมากเห็นในสวนเขา ถ่ายรูปป้ายชื่อมาไว้ ก็ไปซื้อมาค่ะ โซนนี้ก็กุหลาบเลื้อย ดอกเล็กดีงาม แต่สีขาวไม่โอเค ไม่ดอก อันนี้เป็นกุหลาบเลื้อยสองต้นนะคะ เลสเอเด้ง สีแดงกับ เอเด้งโรส สีชมพูนะคะ สองต้นอยู่ตรงนี้ แต่ที่แน่ๆ เลสเอเด้งเนี่ย แย้มแล้วนะคะ ดอกแย้มแล้ว นี่ค่ะ ดอกแย้มแล้วนะคะ แต่ชอบความหอมค่ะ ชอบความหอม ข้างล่างนี่เป็นโรสเอเด้งนะคะ เนี่ยค่ะ แย้มขาวๆมาละ ปลูกสองต้นติดกัน โอ้ ถ้าใหญ่เนี่ย ถ้าปีนี้นะคะ แต่กิ่งกระโดงมาให้งามๆนี่ จะยกมือท่วมหัวเลยค่ะ มุมนู้นก็ในกระถางนะคะ มีทั้งแข็งแรงและไม่แข็งแรง อันนี้ก็ใกล้จะบานแล้วค่ะ อืม ปีนี้ถือว่าดอกดกมากเลยนะคะ โคเรมักสึ โคเรมักสึ เป็นดอกไม้เลื้อยค่ะ สีขาวๆเขียวๆนะคะ สวยค่ะ เวลาบาน ซื้อมาบ่อยมากนะคะ เพิ่งจะรอดอยู่ต้นเดียวนี่แหละ ก็ไม่ซื้ออีก เนี่ย แย้มแล้วค่ะ แย้มแล้วนี่ แย้มมาเป็นแบบนี้ อีกสองวันคงได้ชม หอมนะคะเนี่ยหอม ไอริส โซนเนี้ยสวยค่ะ โซนเนี้ยสวย เริ่มบาน สีเหลือง สีส้ม สีชมพูนะคะ นี่ โซนนี้ เป็นไงคะ สวยไหม เหลือง ส้ม ชมพู บานแล้วนะคะ นี่ ตรงเสาเนี่ย เออ จะเล่าให้ฟัง เมื่อวานไปขุดดูค่ะว่าทำไมมันถึงไม่ ไม่ ไม่สวยเลย มันมีอยู่แค่สองดอกนะคะ ขุดดูเมื่อวานปรากฏว่ามันเป็นโรคค่ะ เขาเรียกว่า กั้ง กั้งก็คือมะเร็งกุหลาบ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือโรคเท้าแสนปมนะคะ เป็นกระปุบกระปั๊บตะปุ่มตะปำนะคะ ตรงรากมันนะคะ มันจะกินตรงราก ขาวๆ เหมือนมะเร็งเลยล่ะค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาเรียกมะเร็งกุหลาบนะคะ มันจะกินตรงราก เมื่อวานขุดขึ้นมาดูค่ะ แต่ลืมถ่ายไว้ ขุดขึ้นมาเป็นสีขาวๆนะคะ มันจะกินตรงรากมัน ก็เลยแกะออก ทำการแกะออกก็ปลูกไปใหม่ ถ้าอาการแบบนี้คือเป็นเชื้อรานั่นแหละค่ะ คือ บอกเลยว่า จะค่อยๆตายนะคะ จะไม่งาม จะค่อยๆตาย จะไม่งาม หมดสิทธิ์แล้วล่ะค่ะ คือเลี้ยงไว้ได้ ไม่ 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 ไม่ทิ้งก็ไม่เป็นไร แต่ว่า <laughs> ไม่งามแล้ว ถ้าเป็นโรคนั้นนะคะ มันจะกินเข้าไปใน สายเลือดมันละ ดอกหอมนะคะ สีชมพู เนี่ยต้นเดียวกันนะคะ อ่อน เข้ม ต้นเดียวกันนะเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะคะ สวนทั้งบ้านก็อยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยต้นต้นต้นตรงเสานี่เสียดายมากเลยค่ะ เป็นโรคมะเร็งกุหลาบ หรือโรคเท้าแสนปมนั่นแหละค่ะ ไม่ตายแต่ก็ไม่งามนะคะ คือจะค่อยๆตายนั่นแหละค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ